DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ของเรานะคะคุณผู้ฟังวันนี้เราก็ไล่เปิดกันไปนะคะสำหรับคุยไลก่อนหน้านั้นไฟบอยแล้วก็ใจลอยนะคะเราเริ่มต้นกับผิดหน้าที่อันดับที่19ของทิกเกอร์กับ I for Eve นะคะคุณผู้ฟังจำนวนหนึ่งคิดว่าวันนี้ พี่เขาต้องไม่ได้จัดสดแน่เลยอ่ะ เพราะว่าจอดำ
อา อ๋อ
คุณผู้ฟังบางทีเราก็คิดไปเองว่าเราเข้าใจทุกเรื่องนะ
ครับ
บางทีจอดำไม่ได้เท่ากับดิฉันไม่จัดสด
อือฮึ
คือเจ๊งอ่ะเจ๊ง บางทีมันก็เสียได้บ้างอะไรได้บ้างป่ะพี่กวง
ใช่ๆ
หรือบางทีที่ปิดจอดำอ่ะ ไม่อยากให้เห็นหน้า
อืม
ไม่พร้อมจริงๆนั่งหัวโดดเลยต้องใช้คำนี้แต่มันไม่พร้อมคุณผู้ฟังเนี่ยมันไม่พร้อมเพราะฉะนั้นอย่าตัดสินว่าเมื่อจอดำเท่ากับฉันเทป
อืมแต่นั่งอยู่นะ <chuckles> อืม อืม อืม
เพราะฉันนั้นเป็นคนไม่ค่อยเทปใช่ไหมกวง
ใช่ครับ
ใช่ไหมตอนโควิดเขาให้จัดจากบ้านได้ตอนนั้นเพราะว่าให้
ใช่ อืม
work from home
ใช่แล้ว
อีนี่ก็เดินด็อกด็อกมา
ใช่
แต่ปิดจอไหม
อืม
เพราะอะไรไม่ชอบเพราะชอบพูดมีเพื่อน <laughs> จัดเทปมันพูดคนเดียวไม่หนุกปะ
อืม
จัดอย่างเงี้ยจริงๆเพื่อนก็ไม่มีนะเหมือนคุยกับแม่ซื้อถ้ากวงไม่อยู่อ้านไม่อยู่อ้อมก็เหมือนคุยกับแม่ซื้อทุกวันเลยนะคะจริงๆอ้อมก็จินตนาการว่าคุณผู้ฟังนั่งอยู่ตรงนี้แบบพี่กวง
อืม ใช่ครับ
อ้อมใช้จินตนาการสูง
อืม
ซึ่งคุณผู้ฟังบางคนก็ จะเข้าใจว่าอ๋อพี่เขาเป็นอย่างนี้เองพอเจอข่าวที่พี่เขาเป็นซึมเศร้าเราก็เลยไม่คิดว่าพี่เขาเป็นแต่ถ้าบอกว่าพี่เขาไม่ปกติอะไม่แน่ใช่ป่ะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ต้องตอบคำถามมา2 วันแล้ว
อืม
ฉันก็ไม่กล้าส่งมาถามเธอแต่ฉันเห็นข่าวแล้วฉันก็เลยไม่ส่งมาถาม
อืม
ฉันขี้เกียจให้เธออารมณ์เสียแล้วด่าฉันอ้าวก็แปลว่ามั่นใจใช่ไหมเอ้าคนฟังคนอย่างอ้อมอะนะ ระหว่างเรื่องเจ้าชู้กับซึมเศร้าทายซิถ้าเป็นเรื่องไหนที่อ้อมจะไม่บอก คนฟังลองทายอ่านทายซิระหว่างเจ้าชู้กับซึมเศร้าเรื่องไหนที่เป็นแล้วอ้อมพูดสบายมากแล้วเรื่องไหนอ้อมไม่อยากให้โลกรู้ เจ้าชู้ใช่ไหม หรือซึมเศร้าเจ้าชู้ บอกเจ้าชู้ใช่ไหมไม่อยากให้รู้กวงคิดว่าเรื่องอะไร
ซึมเศร้าสิครับ
ซึมเศร้าอ้อมพร้อมพูด
<chuckles>
เจ้าชู้ไม่อยากพูดเพราะมันไม่ใช่เรื่องดี
เห็นพูดประจำอะ
ไม่เดี๋ยวนี้พูดได้ไง
ใช่ๆๆอาๆๆใช่แต่พอเลิกแล้วอะจะพูดได้อืม
ถ้าตอนเป็นจริงๆอ่ะคนเจ้าชู้ไม่พูดหรอก เลิกแล้วแล้วคิดได้อ่ะถึงพูดถูกป่ะ
อืม อืม
เจ้าชู้ไม่ใช่สิ่งน่าภูมิใจหรอเว้ยมันเป็นเรื่องไม่ควรพูดควรเป็นเรื่องน่าอาย
อืมๆ อืม
ถูกป่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นเรื่องปกติ
อืมเป็นไข้เป็นโรคชนิดหนึ่งอืม
เป็นป่วยไม่สบายหรือมีอาการที่แบบผิดปกตินิดหน่อยซึ่งมันหายได้อยู่แล้วมันก็ผ่านการรักษานิดนึง
ใช่ๆถูกต้อง
จบป่ะ
ถูก
ไม่อาย
อืม
ไม่เคืองไม่อะไร
อืม
เจ้าชู้เป็นเรื่องที่น่าซ่อนมากกว่าเยอะ <laughs> หรือว่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะดิฉันถามได้ดิฉันเคยผ่านเฟสถึงกระทั่งคนที่คิดว่าฉันเป็นมะเร็งมาแล้ว
ครับ
เพียงเพราะฉันเพิ่งสึกออกจากวัด
อืม
แล้วหัวฉันเกรียง
อาหัวเกรียนใช่คนบอกเป็นมะเร็ง
และหน้าฉันซีดและฉันก็เป็นพรีเซนเตอร์ประกัน
อืม
แล้วพูดเรื่องมะเร็งพอดี
ใช่
คนเลยคิดว่าฉันเป็นมะเร็งฉันก็ไม่โกรธ
อืม
เพราะฉันไม่ได้เป็น
ครับ
แล้วถ้าฉันเป็นฉันก็ไม่โกรธ
อืม
เพราะฉันเป็นฉันจะโกรธทำไม
อืม
และฉันไม่ได้เป็นฉันจะโกรธทำไมถูกไหม
ใช่
แต่มันมีวิธีคิดแบบหนึ่งนะคะคือถ้าเราถามแบบครูบาอาจารย์ที่เป็นพระหรือพวกที่สายปฏิบัติธรรมเนี่ยอันนี้ก็ต้องขอเล่านะเขาก็จะบอกว่า
ครับ
ถ้าจริง เราก็ไม่เห็นต้องโกรธ
อืม
ถูกไหม
ครับ
แล้วถ้าไม่จริง
อืม
เราก็ไม่เห็นต้องโกรธอ่ะคำนี้ก็ถูกต้องแต่ถามว่าทำได้ไหมไม่ได้
อืม อืม อา ใช่
ไม่ได้ได้ไปซะทุกคำฉันก็เลยไปถามนักจิตว่าทำไมบางคำฉันไม่ได้โกรธ
อืม
เขาบอกว่าสิ่งที่พระพูดถูกต้อง จริงคุณก็ไม่เห็นต้องโกรธ
อืม
ก็มันจริงไง
อืม
และไม่จริงแล้วคุณจะโกรธทำไม
อืม
คือมันเป็นทิศทางเดียวกันหมดเลยแต่อะไรที่ทำให้คุณโกรธเป็นบางคำ อ้อมก็ถามว่าอย่างซึมเศร้าเนี่ยอ้อมไม่ได้เป็นแล้วทำไมอ้อมไม่โกรธเพราะคุณมองว่าซึมเศร้าสำหรับคุณไม่ใช่คำที่แปลกใหม่และไม่ใช่คำที่ไม่ดี
อืม
คุณไม่ได้มีความติดลบกับคำว่าซึมเศร้าเพราะคุณเข้าใจ
อืม
แล้วคุณมองว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้คุณเข้าใจมันคุณเลยไม่ติดลบไง
อืม
มีคำไหนไหมถ้าคุณได้ยินแล้วคุณจะขึ้น โอ้นิสัยไม่ดีอ้อมอาจจะรู้สึกได้มากกว่าอีกสมมติถ้ามีคนมาพูดว่าเรานิสัยไม่ดีถึงแม้จะจริงนะ
อืม อืม
แต่เราก็คงจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่ดีทั้งหมดป่ะพี่กวง
อืม
แล้วมาเหมารวมอย่างนี้ได้ไงป่ะ หรือมาพูดว่าอ้อมไม่สวยอ้อมอาจจะโกรธก็ได้นะ
เนาะเราขายความสวย
เพราะเราเป็นคนขายความสวยหรือถ้ามาบอกว่าฉันไม่เซ็กซี่เลยอ่ะ
เออไม่ได้อื้อฮือ
ไม่ได้นี่จะโกรธนี่ขึ้นมากอ่ะเพราะอะไรเพราะคำนี้มัน trigger ถูกไหม
ใช่
ว่ามันไม่เซ็กซี่อ่ะถูกป่ะเพราะจริงๆมันควรจะถ้าฉันไม่เซ็กซี่จริงฉันก็ไม่ควรโกรธ
อืม อืม
แล้วถ้าฉันแบบถูกป่ะ
ครับ
หรือฉันเป็นคนเซ็กซี่แล้วบอกไม่เซ็กซี่ฉันจะไปเดือดร้อนทำไม
อืม
ไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันขึ้นเพราะฉะนั้นบางทีมันกลับมาที่ว่า
อืม
คำเนี้ยมันมีผลกับใจเราด้วยหรือเปล่าถูกไหมคะ
ครับ
แต่เขาก็พูดถูกแหละเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟัง ก็อะไรที่เขาเรียกว่าก็ยังคงยืนยันเรื่องถือโอกาสว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามีความไม่ปกติเกิดทางอารมณ์คุณนะ1323เป็นเพื่อนที่คุณควรจะโทรไปถามเขาก่อนหรือแบบประเมินแต่เมื่อคุณทำประเมินไม่ได้เท่ากับคุณเป็นโรคใดๆนั้นนะคะคนที่จะประเมินสุดท้ายว่าคุณป่วยหรือไม่ป่วยคือนักจิต แพทย์คนที่เชี่ยวชาญในสาขาอาชีพนั้นถูกป่ะ
อือฮึ
ควรไปพบนะและใจมันก็เป็นส่วนหนึ่งบางครั้งพอใจเราเปลี่ยนไม่สบายมันอาจจะทำให้กายเราทรุดก็ได้หรือบางคนพอกายทรุดก็ส่งผลใจเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังรักษาตัวในหลากหลายมิตินะคะเพราะจะพูดเรื่องนี้ไม่ใช่เลยทีแรกอ่านข่าวมันมีเรื่องไข้เลือดออก คือยังพูดกับกวงเลยว่าเมื่อวานยังพูดกันเลยว่ามันมีไข้หวัดใหญ่นะ
อือฮึ
แล้วตอนนี้สาธารณสุขเขาก็เตือนจริงๆนะคะเรื่องไข้เลือดออกกับคุณผู้ฟังไม่ใช่น้อยๆนะคะตอนนี้ระบาดทั้งปีเนี่ยตายละ41นะคะแล้วคุณหมอบอกว่าไม่ควรซื้อยากินเองเพราะตอนนี้ผู้ป่วยเพิ่มสัปดาห์ละ 5,000 คนนะคะคุณผู้ฟัง
อืม
5,000 คนนี่ถือว่าเยอะนะทั่วประเทศเนี่ยไอเดงกีเนี่ยเพราะฉะนั้นนะลักษณะของการรักษายังไม่รู้อะแต่อาการที่โผล่ขึ้นมาเขาบอกว่าไข้สูงเฉียบพลันเกิน38องศาอยู่ประมาณ
อือฮึ อืม
2-7 วันคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหาร
อืม
หน้าแดงไม่ใช่ว่าเราอายนะคะ
อือฮึ
ถ้าหน้าแดงแล้วพบจ้ำเลือดจุดเลือดออกสีแดงเล็กๆตามผิวหนังเนี่ยแล้วมีเลือดออกบริเวณอื่นๆเช่นเลือดกำเดาไหลเนี่ย เลือดออกตามไรฟันปัสสาวะอุจจาระมีเลือดปนอันนี้น่าสนใจแล้วปวดท้องอย่างรุนแรงกดเจ็บชายโครงด้านขวาในรายที่มีอาการรุนแรงมากหลังจากมีไข้มาแล้วหลายวันผู้ป่วยอาจจะเกิดภาวะการไหลเวียนโลหิตล้มเหลวหรือภาวะช็อกและนำไปสู่ระยะที่เรียกว่ากลุ่มอาการไข้เลือดออกช็อกได้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีภาวะช็อกเนี่ยหลังจากมีไข้สูงเนี่ยไข้มันจะค่อยๆลดระบบไหลเวียนก็จะเข้าสู่ภาวะปกติแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นพบแพทย์นะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เตือนไว้ก่อน
อันตราย
อย่ารักษาด้วยการซื้อยาทานเองเพราะบางคนมีเงื่อนไขประจำตัวอยู่แล้วด้วย
ใช่
มันเป็นเรื่องของเลือดของคุณผู้ฟังมันแล้วมันมาจากยุง
อืม
ยุงที่เราเห็นนี่แหละ
ใช่
ยุงมันมียุงตัวเมียนะ
อือฮึ
แล้วเราที่เราจะตียุงเราก็ไม่รู้ด้วยตัวไหนตัวเมียตัวไหนตัวผู้ก็ต้องตีดุ่มๆอีกเพราะฉะนั้นกันอย่าให้บ้านเรามีแหล่งกำเนิดยุงก็แล้วกันนะคะอันนั้นเป็นเรื่องทางโรคภัยไข้เจ็บแต่ทีนี้เป็นเรื่องของโอกาสที่อ้อมประกาศกร้าวว่าอ้อมจะพูดทุกวัน
ครับ
แล้วอ้อมรักษาคำพูด
ถูกต้อง
วันนี้อ้อมก็จะพูดอีกและพรุ่งนี้อ้อมก็จะพูดและวันหน้าอ้อมก็จะพูด
ใช่ มา อืม
พูดมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละค่ะก็คือเรามีการประกวดงานจิตรกรรมมาฝากกันนะคะเกี่ยวกับ
ครับ
ใครที่อยากได้โอกาสและชอบงานนี้สำหรับศิลปินและผู้ที่ชื่นชอบการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจงฟังทางนี้การประกวดจิตรกรรม UOB ครั้งที่ 14 โดยธนาคาร UOB นี้นะคะถือว่าเป็นเวทีการประกวดจิตรกรรมเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ต่อยอดโอกาสให้ศิลปินก้าวสู่ระดับภูมิภาคอาเซียนเปิดกว้างให้ศิลปินและผู้ที่มีใจรักศิลปะทุกท่านส่งผลงานภาพวาดจิตรกรรมเข้าร่วมการประกวดโดยไม่จำกัดอายุไม่จำกัดหัวข้อชิงเงินรางวัลสูงสุด 750,000 บาทและรางวัลอื่นๆรวม 1,760,000 บาท ศิลปินที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปเข้าร่วมการประกวดระดับภูมิภาคที่ประเทศสิงคโปร์เพื่อชิงเงินรางวัลอีก 13,000 เหรียญสิงคโปร์พร้อมโอกาสได้รับคัดเลือกเป็นศิลปินในพำนักณพิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชียฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นร่วมส่งผลงานง่ายๆผ่านระบบออนไลน์ทางเว็บไซต์นะคะ www.uob.co.th/poy หรือพิมพ์ค้นหา UOB and Art ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 สิงหาคมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางอีเมลค่ะ poy@uob.co.th ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นโอกาสจริงๆนะคะคุณผู้ฟังซึ่ง คำว่า เป็นงานของศิลปินเนี่ยข่าวดีสำหรับศิลปินและมันมีคำว่าผู้ที่ชื่นชอบการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนั่นแปลว่าคุณอาจจะไม่ใช่หากินโดยอาชีพนี้ถูกป่ะพี่กวง
ครับ
อ้อมมีสิทธิ์คุณผู้ฟังมีสิทธิ์
ใช่เปิดกว้าง
ถ้าปีนี้เราไม่ทัน
อืม
เราฝึกฝีมือใครจะรู้ปีหน้าอาจจะเป็นจังหวะของเราป่ะ
ใช่ครับ
นี่มันทำให้อ้อมมีกำลังใจมากเลยนะ ถึงอ้อมจะวาดรูปไม่ค่อยเป็นเฮ้ยแต่มันมีกำลังใจที่จะทำอ่ะ
ถูกต้อง
เฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะคุณผู้ฟังอันนี้ก็สนับสนุนเพื่อมันก็แบบนะ เชิดชูใจ
อืม
ถ้าได้ไปนะ
โอ้โฮดีมากอะ
โคตรเท่ ใช่ป่ะ
เท่มาก
โคตรเท่เลยอ่ะเดี๋ยวนะคุณผู้ฟังบอกว่า ถูกใจให้ล้านไลค์กับสิ่งที่พี่บอกคือเจ้าชู้เราไม่ต้องบอก เราอะไม่บอกหรอกตอนเจ้าชู้อะแต่พอดีขึ้นเราก็ต้องพูดเพราะจริงๆเรารู้สึกผิด
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย B Innotech กองทุนเทคน่าสะสมจาก BBLAM
หลอนกันขนหัวลุกกันเข้าไป สัปดาห์หน้าหมอบีมานะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดี ทุกวันอังคารเจอกัน2ทุ่มถึง4ทุ่มกับ B Notech B Notech RMF และ SSF กองทุนเทคหน้ามี Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
อังคารคลุมโปง